ไม่ซีวิกไม่ได้ลูกเมียน้อยเดี๋ยวรอดูลงรถเสร็จทำมาเพื่อซีวิกเลยเดี๋ยวรอดูครับ รอดูลงรถเสร็จโคตรสวยบอกเลย ยังไม่เห็นนะแต่พูดไว้ก่อนว่าสวยมาก เขาโคเคน
ประตูนี่มันเปิดอ่ะประตูใหญ่อ่ะ
ประตูคุกเหรอพี่
ลุกเลย
มันออกถ้าประตูใหญ่อ่ะคนห้ามออกนะโดนใบ
ไม่แล้วไปแล้วใครไปปลดไว้อ่ะ
ไม่ทราบครับ
บางทีกดล็อกข้างในอะครับ มันก็โดนอันนอกด้วย กดล็อกประตูเล็กอะแต่ว่าประตูไอ้บานใหญ่มันก็โดน
เจอแล้วนะอ๋อ
แล้วประตูเล็กโดนระเบิดไหมพี่
ไม่เช็คแล้วเช็คแล้ว
โอเคครับ
ใครมีเปิดมันจะปิดประตูวะเนี่ย
ไม่แต่รอใช้หนี้เสร็จหมดนะครับ35ใช่ไหมมี35ปุ๊บเทิร์น35ออกแลมโบต่อแลมโบเสร็จ ไป hypercar ไป hypercar เสร็จไปบูติเมลอนรถฝันอีกไกล จริงๆฝันไกลจัด <laughs> ใจเหี้ยนะฝัน คนเราต้องมีความฝันครับ พอมีได้ทุกอย่างรู้เตะก็เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวครับเครื่องบินเจ็ตเสร็จแล้วก็ เรือยอชต์ครับ เรือยอชต์เสร็จแล้วก็ซื้อเกาะเป็นของตัวเองครับ เจ็ตเทแล้วปลูกบ้านที่เกาะ แล้วก็เรือดำน้ำครับรถถังนะ ต้องมีครบ
สเตเดียมเจอป่ะพี่
ครับ เชี่ยไปไกลเกิน แก่ก่อนพอดีอย่าว่าแต่แก่ก่อนครับตายก่อนดีกว่าครับ <laughs> ตอนนี้ฝันสุดท้ายของผมรู้ไหมคืออะไร ตรงๆเลยนะ ฝันสุดท้ายจริงๆแล้วอ่ะ ให้ลูกกับเมียอยู่สบายครับ
พี่อาร์มเดี๋ยวจะไปบ้านเจ
กิมลองดูให้หน่อยมี
เจอแท็กดำไปทางบ้านไอ้ซิตี้ซิก มาด่วนเลย
ครับ
เมียบอกจะอ้วกเหรอเอางั้นเปลี่ยนใหม่ครับฝันสุดท้ายคือให้ลูกครับ
ข้ามสะพานยาวนะข้ามสะพานยาวตอนนี้อยู่สะพานซิตี้ซิกอยู่ มาเลย
กินมีใครเรียกผมในวอลปะ
เลยมาเลยบ้านซิตี้ซิกแล้วตอนนี้หน้าบ้านเลย ผมเข้าเมืองเลยนะครับจะเข้าอุโมงค์แล้ว
มาเข้าเมืองใช่ไหมพี่
ไอ้เหี้ย หักซ้ายเข้าค่ายทหารเข้าค่ายทหาร ไปในค่ายนะครับเข้าไปในค่ายนะครับ จะออกแล้วนะจะออกค่ายแล้วนะจะออกค่ายแล้วนะ
เพราะพวกนี้โดนฮออะไรไล่ปุ๊บจะกลับเข้าบ้านเลย
สะพานแล้วข้ามสะพานแล้ว
พี่ตามไปก่อนอยู่ไฮเวย์
ขวาแตก
ไหน วางสไปชอบผมก็วางนะ
วางเราดีกว่ามันทางแคบ
ไม่ยิ่งต้องวางสิวะ
ไหนแล้วไหนแล้ว
กลัวเก็บไม่ทัน
อยู่หลังบ้านอินเวดหลังบ้านอินเวดกำลังตรงไปทางบ้านฟาเตส นี่ไงไปวางสไปแถบมึงเป็นไงล่ะ เขาชนโอ้ชนยับเลยชนอะไรวะน่ะเฮ้ยญาติมาช่วยโอ้โหญาติมาโอ้โหเจอสวรรค์ทรงโปรดเลยเมื่อกี้เนี่ยเรียบร้อย
34ไล่ปั๊มแล้วจะถึงบ้านฟาเตสจะถึงบ้านฟาเตสจะถึงบ้านฟาเตสแล้ว
ตำรวจจะเรียกตำรวจนิ่งฮัลโหลยายนมมาดิ
ไม่
รอเลยรอเลย
รู้จักว่าบิ๊กเซอร์ไพรส์อ่ะ11 11อีกบอกเลย
เต็ม2 คันเลยมันจะดับแล้วด้วย
ตีไอ้ปั๊มแหกความเร็วไม่เหลือแล้วความเร็วไม่เหลือแล้วความเร็วไม่เหลือแล้ว
ที่หน้ากระเจ
แล้วตำรวจ standby ตำรวจให้ญาติเล่นให้ญาติเล่น
เอาเลยรอรวบแล้วยิงอย่างเดียวเลยตอนนี้ ขอไม่เอาน้ำขอไม่เอาน้ำ
โอ้โห
เอาดินเอาดิน
ไม่รอดไม่รอด
นี่ยิงด้วยมียิงด้วยไฟแลบไฟแลบ อยู่แค่คนเดียวนะแค่คนเดียว
ดับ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 ลงมารวมดิ
อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยคนจะตายห่าหมดแล้วเนี่ย ยานมาโคตรไวไอ้สัตว์ ยานมาไวเกิน ไวเกินนั่นนี่เนี่ยว่าจะไหวไวเกินนะบอกไวยาว ยาว ยาวไวเกินอ่ะดิ
เขาคนเดียวคนเดียว
นั่นแน่นั่นแน่อาจารย์นั่นแน่นั่นแน่
ต่อเลยถือว่าอ้วม
ไม่ต้องแล้วไปเลยไปเลย
หมอใช้เอ้ยใช้เบรกคิดเลยใช้เบรกคิดไปเลยใช้เบรกคิดไปเลยใช้เอ้ยใช้นี่ไปเลยใช้
เฮ้ยขึ้น
พี่โน
ขึ้นในดำอ่ะขึ้นในดำอ่ะขึ้นในดำอ่ะ
ขโมยรถพี่โหน่เนี่ย
ล็อกมือไปแล้วนะโดนล็อกมือไปแล้วนะ
ต้องทำอะไรอ่ะ
ลุกขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
พี่โหน่รถหลุดเหรอนี่
ได้ไหมครับ
ไม่ใครรถหลุดอ่ะ
ตำรวจไม่อยู่
ไม่รู้รถหลุดอ่ะ
รถโนพี่โนรถพี่โน
แล้วพี่โนหลุดเหรอ
ใช่ครับน่าจะเป็นพี่โน
เดี๋ยวรถพี่โน
ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เห็น
เราเลยอยู่ตรงเราเลย
มาดิมาดิมาดิเอามาดิไปดิ
อ๋อ
ไปเติมยาก่อนกูต้องไปเติมยา
โอ้เด็กสัตว์ ส่งจีเพื่อนส่งจี เรียกเพื่อน
ตำรวจไม่มีครับลงมันปล้นหนูไปหมดเลย
มาเด้มาเด้มาเด้หนูมาเด้ มาเด้ มาเด้ไม่ลงมาหรอไม่ลงมาหรอ ลงมาหรอ ลงมาหรอ
เขากินยานะ ขออยากปลดนะครับ
ตาย
ห่อไปเลย
ไม่ทัน
ช่วยแบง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 
ลองห่อโดนเพื่อนพี่พยายามเด้ง
ลอง
เด้งเด้งเด้งอะไรวะ
ห่อก่อนไปพี่
ชุบเองไป
ห่อยังเนี่ย เฮ้ย ไม่
ห่อไปห่อไปที่ห่อไป
ไม้ปลอมไอ้เหี้ย
ทำไมขับแบบนั้นวะ
ไป
ไม้ปลอม
เอา
อุ้มเอาดี
ก็ไม่มีใครอุ้ม
พี่เลมลงได้ไหมพี่เลมลงได้ไหม
จังหวะขี้ไม่ขี้เลยนะเว้ยตะกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
เอากุญแจรถมา
รอไอ้แจ็คครับรอฮีโร่ของผม เฮ้ยมึงเห็น R50 บ้างยังวะวันเนี้ย วันนี้กูไม่เห็น R50 เลยอ่ะไอ้สัส ไม่มันเกิน30 นาทีแล้วไอ้เหี้ยไอ้แจ็คอ่ะ ใครอ่ะ
นักเก็ตนักเก็ต ขอข้าวหน่อยครับขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยขอข้าว
ว่า
เราต้องไปไหนอ่ะ
ขอเก็ต
เนี่ยเขากำลังคุยอยู่ว่าจะไป
เจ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 จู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 
อะไรจูจูคืออะไรอ่ะลุงเหรอ
ใช่ครับ
จุอะไรอ่ะ
เงียบปากไงจูอะไรอ่ะ
ขอหน่อยขอหน่อย
พูดดีๆดิเฮ้ย
ขออะไร ขออะไร
ขอข้าวหน่อยครับ
เลขอะไร
เก็ตเลข110ครับ
ต้นร้านบัตร
โอ้โหอะไรของไอ้เกียรวะ
อะไรของมันวะนะไอ้เหี้ยไข่วะนะ บนล้อหลอก เปี้ยง เข้าบ้าน ตามเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ย skill ขับรถเป็นของแก๊งกูเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย อิจฉาแท็กไว้เหี้ยที่รถแม่งถึกชิบหายนะไอ้สัตว์
เกียรขอกล่องซ่อมหน่อยขอกล่องซ่อม110
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ขอกล่องซ่อมหน่อย110เดี๋ยวเขา
ฉาแท็กวะ
เปิดบ้านแล้ว เอ้า อะไรวะน่ะ
ติดเร็วไงรถยังไม่เข้าเลย
เปลี่ยนรถใหม่เลย
จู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 
พี่เกตพี่เกตอยู่ไหนพี่เกต
นักเก็ต110ครับ
อยู่ไหนพี่
110 110นี่คนนี้ยกมือเห็นไหมเห็นไหมครับ
อยู่นิ่งดิ
เนี่ย skill ของพวกมึงเปิดประตูเนี่ยมึงยังไม่ rank S ไง rank แบบ
110ใช่ไหม
อะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
แจ็คกี้อยู่ร้านขายของตรงโรงพยาบาลเก่านะครับ
ทำไงกับรถได้บ้างวะเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้เปลี่ยนรถใหม่อย่างเดียว
เบิกใหม่พี่เบิกใหม่ทำไม่ได้แล้วมันบั๊กข้างบน
นัวจัดในคุกนัวจัดดิกัส เอ้าแล้วแท็กมาอะไรอ่ะ
มีรถคันอื่นเปล่าลงรถดิขึ้นทำไม คันอื่นไหมอ่ะยังไม่มีคันรถแล้วอ่ะ
ใครจะลากอ่ะ
พี่ม็อกอ่ะพี่ม็อกลากต่อปะ
เอารถคนอื่นไปก่อนปะ
กูรีรออยู่รีรออยู่
จะไปไหนต่อ
เอารถใครมีรถใครมั่งอ่ะ
กูไม่มีอ่ะไม่ชิปอีไม่ชิป
มันเอาลงได้นะพี่จริงๆอ่ะ
เออ
โอเคไม่เล่นชิปอี
โอ้ย20 คนยังไม่ถึง3ยังไม่ถึงกี่วันแล้ววันเนี้ย3 วันปะ2 วัน 3 วันเองยังไม่มีเลย
ขับอะไร
ต้องรออีก2-3 วัน
เบิกโทรศัพท์ได้ไหมครับพี่หรือว่าต้องไปซื้อไอ้มึงนะพี่ ตรงนี้ถึงไหมครับผมพาดีเอ็กอยู่108ครับ
มึงเดินขึ้นมาก็ได้
เดินได้เหรอเออว่ะได้
เดินได้
รีเลื่อนด้วยรีเลื่อนด้วยขอรีเลื่อน
108ครับพี่ขอบคุณครับ
เพื่อนรีบปิดประตูจัดบักอยู่
ไอ้เกมแม่งโคตรบื้อเลย
มาเก็ตรีบๆนะเขาไม่กักศพ
โอเคเอาลืมไม่มีรถดิ
มันเป็นวิธี
เอาไม่อะไรออกก็ได้
บุก
กลัวรถให้เขาหมดแล้วอ่ะ
การกันบ้านแบบเกรดเอสไง
แล้วเกจะเอารถอะไรไปเนี่ยพี่ม็อกออกมาหน่อยพี่ม็อกครับพี่ม็อกปะม็อกพี่ม็อก
กระเป๋า179ครับ
ไม่มี
มีนุ้ยมีรถป่ะมีนุ้ย
ก็เหลือประมาณ2-3 เคสมั้งตอนเนี้ยถ้ารวมกันอะ3-4 เคสมั้ง
คนอุ้มจะมาเอา
พี่เยิร์ดไปด้วยปั๊บไปหน่อยข้ามห้างกับโศกไปกับพี่เยิร์ดเนี่ยแหละ
ไปไหนนะ
ไม่มีรถบัส
จะไปไหนอะ
ไปลากดิสองโคตรดี
ถามจริง
นี่ไง
คันเดียวยังไม่รอดเลย
เฮียโคตรถึกแข็งอย่างรถถังไอสัตว์
สบายชิว
ไปต่อไปต่อคุณได้ไปต่อคุณได้ไปต่อคุณได้ไปต่อ
แล้วคนเปิดรถไปไหนแล้วอ่ะคนเปิดรถไปไหนแล้วอ่ะคนเปิดประตูอ่ะคนเปิดประตูไปไหนอ่ะ
ๆบาบาบอเวราโฮเดฮา
โอ้ยเหี้ยถึกจริงไอสัตว์
เข็มอะไรปลาเข็มบังไว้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 ออกไป
อาตีมิตรภาพของเรา
มิตรภาพเราไปมิตรภาพเราไปไอ้เหี้ย
จริงว่าไปครับจริง
กลัวหนูกลัวหนูกลัว
มายืนอะไรข้างนอกเนี่ยระวังรถชนไปในบ้าน
ช่วยด้วยมิตรภาพมันแค่ชิ้นส่วนเท่านั้นแหละก็
จริงจริง
จริงสุขุมวิทไกลกว่านะ
เฮีย
ไปเลยไปเลย
รถถังไอสัตว์
เฮ้ยเข้ามาได้เนี่ย
เปิดให้กูด้วยเปิดให้กูด้วยเปิดให้ผมด้วยพี่
ไอเกตมึงไปหารถคันอื่น
เอาเนี่ยมารถพี่ม็อกเนี่ยพี่ม็อกก็มี
ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนกูโดนบัมเหมือนกัน
ดังบงดังปงดังเป่ง
เลขอะไรพี่เยอะ
คือไม่ต้องเปิดประตูน้อง
เอาพี่ท็อปกูโดนไปแล้ว
ใครว่างอ่ะผู้ชาย
ตรงไหนก็แดงแป๊ด
ขึ้นมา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 ไอ้แล้วกูไปห่อใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ฝันของผมคือการที่ได้เล่นเกมกับลุงครับ
กูจะได้ออกจากบ้านที่ไม่ชนรอบไหม
ได้เลยครับ เราเจอกันนะครับ
ไอ้เหี้ยกูชนประตูต้องชนประตูรอบนึงอ่ะก่อนอ่ะก่อนออกอ่ะไอ้เหี้ยไอ้กูเล่นลายบ้านนะ บนบ้านเนี่ยแหละกู
เล่นลายกระหนกไงเล่นลายกระหนกเมื่อวาน ไปกับพี่จุกไง
อุ้มใครอยู่อ่ะ
ลุง ลุง
ใครนะจุงคือใครอ่ะ
ลุงลุงลุง
อ๋อลุง ว่าขึ้นเขาเขาจะมาช่วยปะวะ
ไหวเหรอคันเนี้ย
ไม่ไหว คันนี้แม่งโคตรก่ำอ่ะขึ้นเขาอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูดิ ตะกิดเท่ากับดับ
ไม่รอกดตอนแบบนี้ไง ไม่ใช่ประมูลคันนี้ครับประมูลนานแล้ว
มึงอุ้มตอนกี่นาทีวะไอ้เกดจับได้จับเวลาปะ
ไม่ได้จับลืมอ่ะ แต่ในกันอยู่
ช่วยกูดูหน่อยนะเพื่อนเขามาหรือเปล่า
ผมว่าไอเนี่ยตกเขาแน่นอนเว้ยถ้าเจอเพื่อนอะถ้าเจอเพื่อนผมมายิงรถพังแน่นอน รถคันนี้น่าจะเบาเหมือน34ผมอะ ดูเชิงแล้วเนี่ยยกล้ออยู่เลยนะ
ลืมเติมน้ำมันว่ะ
คันนี้ไม่น่ารอด
มีถังแกลลอนอยู่
เด็ดมึงมองไว้นะมองไว้นะ กูไม่ถังกูไม่ถังมองไว้
มาฮอมา
แม่ง
เพื่อนมา
เกตขึ้นรถเกตขึ้นรถเกตขึ้นรถ เพื่อนเขาหรือว่าเพื่อนใคร
เดินไปเดินไปพังไป เรียบร้อยพังแน่นอนมีสิทธิ์ ขึ้นหนึ่งที
แดงแป๊ด
แดงไม่แดงไม่แดงไม่แดงก็เฮียแล้ว ลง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 ซ่อมซ่อมไอ้เกตลงไอ้เกต
ก็รีบลงเดินทับเกตตาย
ถ้ามึงก็ตายห่าซะไปไอ้เฮีย เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วไอ้เกตเดี๋ยวขึ้น
จริงจริงจริง
ขึ้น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 
จริง
ไอ้เกตขึ้นไอ้เกตขึ้นไอ้เกต
ใจเย็นใจเย็นดิใจเย็น
ไม่โลกไม่โลกไม่โลก
ไม่โลกไม่โลก
ไม่โลกไม่โลกมึงขึ้นมึงขึ้น
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวไม่จริง
ไหวไหวไหวเรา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 ไหว
จริง ไปแล้วเหลี่ยมนี้เหลี่ยม
เราจะติ๊ก ไอ้เขาบอกตำรวจที่อยู่ภาคพื้นไล่เลยว่ะ เขาจะปิดเราให้ได้เลยว่ะ
จริงจริงจริง
เขาบอกเราจะเห็นทางบ้านนะกูขึ้น
อ๋ออันนี้มีวอลใช่ไหม
ไม่มีไม่มีกู
<laughs> สภาพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วพี่วอไม่ใช่เหรอทำไม่เข้าอ่ะ
มีกูพูดเล่น
เขาความเขาความเขาความ
เขาคว่ำกับเขามาเขาคว่ำแต่เขามาเขาคว่ำแต่เขามาเขาคว่ำแต่เขามา
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไหวไหวไม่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 ไหวคันนี้ไม่ไหวคันนี้ไม่ไหวคันนี้กำคันนี้กำ
มีล้อรถจุก
จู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 เขางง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 
ไม่งงเฉย
เขาพูดตั้งนานแล้วเขาพูดตั้งนานแล้วเขาด่ากันแล้ว เขาบอกบ้านเต็มบ้านเราเต็มบ้านเราตึมบ้านเราตึมบ้านเราบึ้มบ้ามซอมบี้
จริงเหรอ
เออ
เราจะวนบ้านเหรอออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
เออ ไม่กูมีลาย
เบซ้ายเบซ้ายแม่ยายชอบ
ฮะ
ไป ซ้ายดิเขาเยอะก็คนเยอะไงเขาบอกคนเยอะไง
เฮ้ย
ก็ไปไกลๆดิ
ไปไกลไหน
ไปไกลไปไกลไปไกลไกลไงคือไกลไกลไง
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจอย่าชนกูเอ้ย
เขาชนเขากระเด็นเข้าบ้าน เขาเกือบกระเด็นเข้าบ้าน จริง
ตกน้ำไหมเนี่ย
เอาลงจุก เอา
ตกน้ำไหมเนี่ย
ตก ก็ไม่ตกถอยถอยถอยเราถอยเราเคยไหว
เราจุกเราก็จุกเราจุกไอ้ตำรวจชนเฮ้ย
เฮ้ยเราจริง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  ซ่อม ซ่อมถึงจะต้องซ่อม
เฮ้ย
ขอเข้าบ้านได้ไหม
ขอเขาเปิดประตู
ขอเข้าบ้านได้ไหมขอเข้าบ้านก่อนได้ไหม
ขอ
เข้าบ้านได้ไหมขอเข้าบ้านก่อน
ชนเข้าชนเข้าล็อก
ไปช่วยเพื่อนดิ
ลงลงลง
เราไม่ลกเราไม่ลกเราไหวเราไหว
กุลาหาเพื่อนไอ้เหี้ยชนกันเองไอ้เหี้ยตีขี่รถมา รถพวกเราเหมือนมันมากมั้งชนเพื่อนเต็มเต็มอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โลกเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเพื่อนเราอ่ะโลกไอ้สัตว์เขาไม่ได้โลกหรอกไอ้เหี้ยเพื่อนเราอ่ะโลก ไอ้เหี้ย ใครชนตูดก็เพื่อนเราไงไอ้เหี้ยขี่ชนตูดเข้ามาไอ้สัตว์ อะไรของผู้บันวันนี้ไอ้เหี้ยแกกูเนี่ย นับวันยิ่งขับรถตามหลังห่วย คือปกติอะเวลาขับรถอะผมจะไม่ชนทางโค้งนะเว้ย ถ้าขับชนทางโค้งอะเวลามันเลี้ยวเข้าโค้งอะ เราซึ่งความเร็วมาแล้วเราจะพุ่งชนเสาเนี่ยผมเป็นหลายคนแล้วแก๊งผมอะจะชนทางโค้งอย่างเดียวให้เพื่อกระเด็นจะพังเลยอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียในการชนทางโค้ง
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
มันแต่งรถประมูลสีน้ำเงินอ่ะ
เขาบอกคันนี้มาแต่งว่ะไอ้เกต
ก็มาแต่งไงเขามองเป็นมาแต่ง เกตก็มองเป็นมาแต่ง
โอ้บึมบัมซัมบี้
บึมบัมซัมบู
ออกจากบ้านนี่ออกจาก
บู
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
กำรถไม่ได้กำรถจะระเบิดจะระเบิดจะระเบิด
เมสเซจเมสเซจคันนี้ระเบิด
ค่อยอัดค่อยๆอัดค่อยๆบัมค่อยๆบัมจะพัง
ไปบอกบ้างไปบอกคนในบ้านมาช่วยดิ
เอ้ย
เพื่อนเราอยู่ในบ้านไปไหนหมด
ไอ้เหี้ยเพื่อนเราไม่มีสักคันเลย ไหวเรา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 ไหว โอเคโอเคเราไม่ไหวรถดับแล้วครับดับแล้ว
พังแล้ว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 
ตลอ
โอ้ยตลอก็ล้ม
โย
วิ่ง
สวยจับจับจับ
ไม่ไหวเก็ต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 นอนเก็ตขึ้นไม่ได้เก็ตขึ้นไม่ได้เก็ตขึ้นไม่ได้
จับจับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเก็ตไม่ไหวเก็ตลุกไม่ได้เก็ตลุกไม่ได้เก็ตลุกไม่ไหวเก็ตลุกไม่ไหวเก็ตนอนเก็ตนอนไม่หยุดเก็ตนอนไม่หยุดเก็ตนอนไม่หยุด
กดดันครับอย่ากดดันครับอย่ากดดัน
จับสอง
เฮ้ยม็อกโดนแล้ว
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
จับผิดบอลจับผิดบอล
แป๊บนะครับแป๊บนะครับ
เฮ้ยขโมยศพได้ขโมยศพได้
เก็บจับ
จับจับจับไม่หมดรวบอุ้มไม่หมด
เดี๋ยวได้บอกเดี๋ยวได้บอกเดี๋ยวได้บอก
อุ้มหมดเลยสามคนเป็นอุ้มหมดเลย
เรียบร้อยโดนหมด
ครับเอาดิครับเอา
เม้งพี่เม้ง
หนีหนีหนีวิ่งหนีไปก่อนวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
พี่เม้งมานี่มานี่มานี่ดึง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 พี่ดึงพี่ดึงแล้วอุ้มไว้แล้วชุบ
เฮ้ยมึงไปดูเพื่อนที่ล้มดิ
ดึงไม่ได้
ดึงไม่ได้เหรอ
ดึงไม่ติดเลย
ลองดึงดู
ดึงไม่ได้ดึง
ลองปล่อยดิพี่แล้วพี่ชุบกำมือไปเลย
ไปชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ยมาเอาคนนี้ไปทำคดีหน่อยอุ้ม
เรียบร้อยเคลียร์
มึงอุ้มเสร็จแล้วมึงก็ปล่อยสิ
อะไรนะลุงลุงบอกว่าอะไรนะ
ไอ้อุ้มชุบแล้วปล่อยเลยไม่ต้องคามือก็ได้ไม่ต้องเสียเวลา
โอเคครับ
โดนไปแล้วรถพี่โค้ดโดนไปแล้ว
อะไรครับ
มาครับเมื่อกี้นะ
ไปเรเบล
ข้างไหน
ใช่
ได้เวลาถอนแล้วมั้งพวกเราอ่ะ
ไป
พวกเราเยอะจัด
เฮ้ยกูต้องเอาแท็กมาเล่น
รวมเรเบลเลยรวมเรเบลเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง